โรยด้วยผักต้นหอม ผักชีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงผักเฮือด ก็ชิมรสแล้วก็โรยด้วยผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สนใจมากินแกงผักเฮือดกับกระดูกหมูเราหมักไว้นะคะ ส่วนมากป้าน้องซื้อเนื้อสัตว์มาแล้วจะหมักไว้ค่ะ อันนี้เราก็เอามาแช่น้ำ ใช้น้ำประมาณ 2 ขวดแมคโครนะคะ แล้วก็เอากระดูกหมูเนี่ยลงแช่ไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็ได้ เพื่อให้น้ำในเนื้อหรือกระดูกมันออกมา น้ำซุปจะได้มีรสหวานค่ะเลือดนะคะเขาต้มมาเสร็จนะคะ เราตัดส่วนโคนของมันออกค่ะ เพราะมันเป็นก้านมันแข็งนะคะ ตัดทิ้งซะ เอาแต่ใบมันนะคะ เขาจะมีรสอมเปรี้ยวนะคะผักเฮือดนะคะ เราปัดเวลาเขาต้มมาเนี่ยเขาจะมัดเป็นกำๆนะคะ ผักงวมนะคะ เราเอามาล้างอีกทีนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้มมาเนี่ยเขาล้างหรือเปล่า เรามาล้างอีกทีแล้วก็เลือกก้านใบมันออกให้หมดนะคะ มันจะได้นุ่ม เพราะก้านมันจะทำให้แข็งค่ะ อันนี้ผักเฮือดนะคะ เวลาเขาต้มมาเนี่ยเขาจะมัดเป็นกำๆ ตัดโคนแข็งๆมันออกใช้แต่ใบนะคะ แล้วก็ตัดชิ้นหยาบๆไม่ต้องละเอียดนะคะ เครื่องแกงเขาก็จะมีข่ากะปิ หอมแดงกระเทียมนะคะ เห็นไหมคะ ก็หอมประมาณสัก5 หัว กระเทียม2 หัว แล้วก็มีพริกแกง พริกแกงเราก็จะใช้พริกใหญ่กับพริกขี้หนูค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ มะเขือเทศชอบมากก็ใส่มากนะคะ แล้วเดี๋ยวมีต้นหอมผักชีโรยนะคะ อันนี้ก็มีข่าเกลือกับปลาร้าด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนี่เดี๋ยวชิมรสเอาอีกทีนะคะใส่เม็ดผักชีป่นสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะข่ากะปิและเกลือตำก่อนนะคะ เอาข่ากะปิเกลือลงตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่พริกตำหยาบๆ ใส่เม็ดผักชีป่นลงไปค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปตำนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ ไม่เอาน้ำ ต้องตำถึงละเอียดดีนะคะ แล้วเอาหอมใส่ตำหอมก็ไม่ต้องละเอียดค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปผัด
ถ้าอยู่บ้านลูก
เดี๋ยวอย่ากระดูกหมูนะคะ ต้มไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ช้อนสเตนเลสเข้าไปคันค่ะ แล้วคอยช้อนฟองนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วยกกระทะ กลิ้งๆค่ะนะคะ เอาน้ำพริกลงผัด เอาน้ำพริกลงผัดให้หอมนะคะ เคล็ดลับของแกงเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผัดน้ำพริกให้หอมค่ะ น้ำพริกแกงให้หอมนะคะป้าน้องจำไปแล้วค่ะอร่อยแน่เนี่ยน้ำล้างครกใส่ แล้วก็เอาเนื้อหมูที่ต้มไว้ลงผัดค่ะ ผัดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตักน้ำใส่ ตอนนี้คนยิกๆได้ <laughs> ตักน้ำซุปในหม้อใส่ อย่าใส่เยอะใส่น้ำซุปสักทัพพี น้ำซุปสัก1ทัพพีนะคะตักน้ำซุปใส่สัก3ทัพพีนะคะ แล้วก็ต้มไปสักประมาณ 15-20 นาทีค่ะเพื่อให้เครื่องแกงเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะป้าน้องจะยังไม่ใส่ น้ำปลาอะไรทั้งสิ้นจะเคี่ยวให้เครื่องแกงเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูเพราะมันจะมีความเค็ม ของเกลือที่เราใส่ในการตำน้ำพริกกับปลาร้านะคะเดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีค่ะเพราะถ้าเผื่อเราไปใส่มันเค็มมากเนี่ยมันจะรัดเนื้อหมูให้กระด้างไม่แข็งไม่นิ่ม ให้กระด้างไม่นิ่มนะคะ สังเกตว่าป้าน้องเนี่ยจะค่อยๆเติม รส เค็มทีหลังเพื่อให้ เนื้อหมูเนื้อปลาพวกนี้ รับ เครื่องแกงอะไรได้เต็มที่แล้วก็นิ่มนะคะถ้าเราไปใส่มันก็จะรัดเนื้อมันจะแข็งต้ม กระดูกหมูไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากใส่ ต้มกับน้ำแกงเพื่อให้ เครื่องแกงเนี่ย เข้าไปในเนื้อเขาจะได้เกิดความ นุ่ม กลมกล่อมค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผักนะคะผักเขือเขาจะเปรี้ยวมีรสเปรี้ยวนิดๆค่ะ พอน้ำเข้า ผักเข้ากระดูกดีแล้วนะคะเดือดชิมรสนะคะ แล้วก็เติมมะเขือส้ม ที่เราผ่าไว้ลงไปค่ะ ต้มไปอีกประมาณสัก 20 นาทีก็ตักใส่จานค่ะ แกงเสร็จแล้วชิมรสแล้วตักใส่จานแกงเสร็จแล้วชิมรสแล้วได้ที่ก็ตักใส่ชามค่ะป้าน้องได้ผักเฮือดมานะคะเมื่อวานซืนนี้ยำวันนี้เอามาแกงกับกระดูกหมูก็ได้ค่ะ จะเป็นหมูสามชั้นหรือหมูสับก็ได้นะคะ ป้าน้องก็เอามาแกง สนใจ วิธีทำเคล็ดลับต่างๆเข้าไปดูในนี้นะคะวันนี้ถ้าจะอร่อย ผัดน้ำพริกแกง จามกันใหญ่ ถ้าเผื่อเราผัดน้ำพริกแกงแล้วเราจามเนี่ยค่ะเขาบอกว่าแกงจะอร่อย สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับป้าน้องนะคะขอได้รับความขอบคุณค่ะสวัสดี